งั้นเรากลับมาเล่นกันต่อ
ยังไม่ได้เล่นเลยไม่ใช่เหรอ
ก็เล่นกันต่อจาก เราที่แล้ว
เอาวันก่อนก่อน
บทที่6สุดขีดนะมาเร่งมือเงิน4
มันจะเล่นมืออีกเหรอถ้ามันมีรหัสมอสเอารหัสมอสก่อนนะเพราะมันยาก
เปิดไฟล์กันยังอ่ะ
เปิด
เปิดอยู่
จะบอกว่ายังไม่เคยปิดไฟล์เลยมันค้างอยู่ในหน้า
ไปให้
Google Chrome
<laughs> ไปให้รวดเร็ว1นาที20 4โมดูล1สไตล์
ตึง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 
อ๋อไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ไอ้สายคีย์บอร์ดกับสายเมาส์มันขยับมันก็เลยร้อง
มันจะหลวมอะไรกันนั้น
ไม่ไม่ มันชอบร้องอะแต่มันก็ไม่หลุดนะ
โอเค อ่า สายไฟ ขนาน
อันไหนวะ
ไปขนานจัดไปพี่หยก
อันเอออนุกรมอนุกรม เออสายไฟซับซ้อนดิ
อ๋อโอเค อ่ะมามามา
ซับซ้อน
เร็วเร็ว
อ่า แดงมีแต่ไฟ
แดงกับไฟ มี ถ่านกี่ก้อน
ฐาน3 4 5
ตัด ตัด
โอเคขาวมีแต่ไฟ
ไฟ ไม่ตัด
อ่า ฟ้าขาวมีทั้งคู่เม็ดปุ่มกดเขียนว่ากดสีขาว
ได้
มีพอร์ต parallel ไหม
แบตเท่าไหร่
ไม่มีไม่มี
ไม่ตัด
แดงไม่มีอะไรเลย
แดง
อะไรนะเม็ด
มีรหัส PAR ไหมมีรหัส PAR ไหม
ไม่มี
ตัวสุดท้าย serial เป็นเลขคู่เปล่า
ไม่
ไม่ตัด
แดงมีแต่ดาว
กดค้าง
แดงกับดาวตัด
สีเหลือง
เลขห้า
ไม่ทัน
ตัดยัง หมดแล้วเหรอ
ที่บอกเลข5นั่นคือ5วิอ่ะ คือแบบกด5วิเสร็จขึ้นไปตัดสายไฟเสร็จละ
โอ้
เออทางมีต่อ
ตู้ใช่ไหม
รอ เริ่มใหม่ใจเย็นใจเย็นเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม มันถ้า
สติปิวหายไปกับตัดไม่ตัดเนี่ย
มัน สัญลักษณ์ C จุด Q เล็ก ยิ้มดาวดำ แดงมีแต่ดาว
ยิ้มซีจุดคิวดาวดำ
แดงดาว แดงดาวตัด
ไม่ทันละ
ฮะ
สัญลักษณ์ผิดตั้งแต่แรกเลย
อ้าว ก็ยิ้มซีจุดคิวดาวดำ
อ๋อยิ้ม C จุด Q ดำดำพี่ฟังเป็น Q C จุด
ไอ้ ไม่เกี่ยวเลยไซไม่เกี่ยวละ
อันนี้ไม่ผิดอันนี้ผิดที่ใครไม่รู้นะ
ผิดที่คนกดนี่แหละ
งงกันทั่วละแหละ
Q 6 K ยิ้ม
คิวหก
ขาวมีแต่ไฟ
เขามีแต่ไฟไม่ตัด
หกคิวเคยิ้ม
ตัดไม่ตัดนะ
ไม่ตัด อย่าบอกว่าฉับไปแล้วนะ
<laughs> เรียบร้อย
ก็บอกว่าไม่ตัด
มือตีมือตัวเองอย่างนี้
ไปจูนสติกันแป๊บนึง
X Y สายฟ้า C C จุดกับด้านเอเลี่ยน แดงขาวมีแต่ไฟ
สายฟ้าเอเลี่ยน XY C จุด
เขามีไฟพอร์ต มีฐานกี่ก้อน
ฐาน 3 4
ตัด
แดงขาวมีทั้งคู่ สายไฟมีสามอัน แดงน้ำเงินแดงเหลืองน้ำเงิน
ตัด
ขาวไม่มีอะไรเลย
เขาไม่ได้ตัด
โอเคเสร็จ น้ำเงิน B
มันบี
ตัดเส้นสุดท้าย
ตัด
แดงแดง B
ไม่ตัด
ดำ A เออ
ตัด
เออ อันนึงไม่ต้องดำ B
ตัด
ตัด แดง C
ยังสิไม่ตัด
แล้วก็ดำ A
ตัด
ดำ A
ไม่ตัด
แดง A
ตัด
น้ำเงิน A เออน้ำเงิน B
ตัด เอ้ยไม่ตัดไม่ตัด
น้ำเงิน น้ำเงิน B ไม่ตัดน้ำเงิน
ไม่ตัด
A
ไม่ตัด
yes
เอาว่า
โอ้โห
ทันปะ
อีก47วิ
อู้ตั้ง 47วิ
เฮ้ย โอ้อย่างไวอยู่ก็ไวขึ้น
หรือเปล่า มัน 47วิจริงหรือเปล่า
ฮะ
จริงหรือเปล่า เราเล่นไปสามสิบ
ไม่
สามสิบไม่ถึง 30วิด้วยซ้ำอ่ะ
มันศูนย์
0.47
ศูนย์ โคลอน00.48
ศูนย์
เซลล์48เซลล์วิ
เสี้ยววิ
ก็ว่ามันไม่น่าเหลือ47วิได้นะเพราะทุกรอบเราก็ทำมันไม่ทัน
เออมันเริ่มนับที่1 นาที 20ใช่ไหม0.48วิ นิดเดียวจริงๆอ่ะ 6.2
0.47วิ
นักเล่นกล มันเหมือนพยายามอยู่สองทีในเวลาเดียวกันแต่นี่คือระเบิด5นาที8โมดูล1สไตร์
5 นาที8
5
ปัญหาคือ8 โมดูลนี่แหละ1สไตร์ห้ามผิด
จะไป
ไหนดูดิ
มามีอะไรบ้าง
มึงจะเล่นกลอะไร
ถ้ามีรหัสมอสเป็นรหัสมอสก่อนนะ
อืม
โอ้ย
อันง่ายๆมันไปซะละเมื่อกี้เขามงกดกลับมาหาเราเลย
เกลียด ไป ด่านมอส
สั้นยาวยาว สั้นยาว ยาวยาว หาย ยาวเว้น สั้นสั้น
3.565
อ่า อ่า
ใช่ปะ
ใช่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 เม็ดสายไฟสีเส้น
อือฮึ
หยก
สี
หยกสีขาวไม่ สีขาวมีแต่ไฟ มี ดำแดงเหลือง
เขามีแต่ไฟ ไม่ตัด
ขาว ขาวมีแต่ดาว
เขามีแต่ดาวตัด
ดำแดงเหลืองขาวใช่ไหม
อ่า น้ำเงินดาว
น้ำเงินกับดาวไม่ตัด
แดงไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีอะไรเลย
ขาวเส้นที่สอง
ตัวสุดท้ายของซีเรียล
ตัวสุดท้ายคือซีเรียล เลขศูนย์
ตัด
เส้นที่สองใช่ไหมเม็ด
ใช่ใช่
โอเค อ่ะเดี๋ยวอะไรไว้ทีหลังเออ อ่าล่างล่างคู่ล่างบนคู่
ล่างล่างคู่ล่างบนคู่บน
โอเคความจำเลขหนึ่ง
ตำแหน่งสอง
เลขสี่
อ่าปุ่มตำแหน่งเดียวกับขั้นหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ตัวเลขเหมือนขั้นสอง
เลขสอง
ตำแหน่งหนึ่ง
เลขสาม
ตัวเลขเหมือนขั้นสี่
โอเคอ่า ล่างล่างคู่ล่างบนคู่ขึ้นใช่ไหม
คู่ล่างบนคู่ใช่ขึ้น
โอเค อยู่อย่างเดิมไป ไซมอนเซ
มา ซีเรียล
ซีเรียล ไม่มีสระ สีเขียว
เขียว
เขียวแดง
เขียวน้ำเงิน
เขียวแดงแดงน้ำเงิน
เขียวน้ำเงินน้ำเงิน เหลือง
โอเคของกด15 15กับ64
เดี๋ยวหาไม่เจอ
อันแรกสุดเม็ด
โอเคโอเค ทำไมที่ไม่บอกทางเลยวะ <laughs> อ่ะไปไหนไปไหนจากไหนไปไหน
อ่า เราอยู่33ต้องการไป45
ก็อยู่ใกล้ๆเลยไม่ใช่เหรออ่าขวาหนึ่งบนหนึ่ง
อืม
ขวาสุดบนหนึ่ง
ขวาสุดบนหนึ่ง
ซ้ายสอง
yes
เฮ้ย
จบยัง
จบแล้วเหลือ1 นาที 20วิ
พักแล้ว พักแล้ว
อะไรนะ อะไรนะ
เหลือ1นาที20วิ
เฮ้ยเหลือขนาดนั้นจริงเหรอทำไมมันเหลือเยอะจัง
โอ้
จริงเหลือจริง
เออ หรือว่า
ทุกรอบเราเวลาไม่พอตลอดเลยนะ
ไม่รู้อะ
อยู่ใกล้ๆเฉย
<laughs> มันเหลือจริง
ป้ามันเหลือ20วิหรือ0.20วิ
1นาที20วิของแท้
เหลือขนาดนั้นจริงเหรอ
อืม
ไม่ใช่หนึ่งวินาที 20วิใช่ไหม
แคปแคปจอดิ
ไม่ ของ1นาทีจริง
แคปจอ
แคปจอ
ไม่ต้องแคปรอดูเอาของจริง
<laughs> รอดมาได้ไงวะ
โอ้ยครับ
ถึงก็ต้องแคปจอ
ต้องบอกว่าเราได้อันไม่ซับซ้อนมั้ง
เออ จริง
หรือว่าเพราะว่าเราทำรหัสมอสเร็วด้วย
1นาทีก็เร็วนะ
เราเคลียร์รหัสมอสเร็วนะรอบเนี้ย
ใช่ และเขาไม่ได้รีบกดรหัสมอสนะเขาไปทำสายไฟนั้นนะ คือตัดสายไฟเส้นสุดท้ายเสร็จปุ๊บมันเริ่มนับแล้วก็ตัดสายไฟนั้นมันเสร็จปุ๊บกดรหัสมอสส่งปุ๊บ มันเลยไม่ต้องแบบมัวแต่พลิกไปพลิกมาคอยดึงลงคอย reset อะไร
เอาว่าเอาว่า
มันเลยเจ็ดสองอันก่อนใช่ไหม
นะ
ใช่
เริ่มแคม
แต่ถ้าเราทำอย่างอื่นที่มันมีหลายขั้นตอนอะมันจะสัก กลางๆอะมันจะเริ่มนับละ มันจะไม่รอให้เราทำจนเสร็จอะ เนี่ยประสบการณ์
ไหนแคปจอ
เฮ้ย เกือบตายเฮ้
ไหนแคปจออะ
เอาลืมแคป
เอ้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปหก 6-3